งานนี้สาวแต้วร่วมเฟรมแฟนเก่าไฮโซไนค่ะ ยืนยันมิตรภาพยังคงแน่นแฟ้นวุ้นเส้น อดีตแฟนสาวของไฮโซไนกับแฟนใหม่ของไฮโซไนอย่างสาวแต้วณฐพร ล่าสุดนี้นะคะเป็นภาพที่เรียกได้ว่า ถ่ายภาพเคียงคู่กันอย่างกระสนิทสนมกัน ยืนยันว่าแฟนเก่านั้นสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนใหม่ได้ งานนี้แต้วขอโปรโมทละครด้วยการเขียนแคปชั่นว่าเอาไงกับชีนะปรางดีคะซิสจัดเลยไหมทำเอาแอปทักษอรเองผู้รับบทน้าปางในละครเรื่องแค้นต้องรีบมาคอมเมนต์ตอบกลับว่าจัดเลยค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ